จีนเปิดตัวโรงพยาบาล เอ ไอ มีแพทย์และพยาบาลเสมือนจริง รักษาผู้ป่วยได้ถึง สามพัน คนต่อวัน Agent Hospital หรือโรงพยาบาลเสมือนจริงแห่งนี้ถูกพัฒนาขึ้นโดย Tsinghua University ในปักกิ่ง โดยมีเป้าหมายเพื่อปรับปรุงและพัฒนาระบบการรักษาทางให้เป็นอัตโนมัติมากยิ่งขึ้น รวมถึงการสร้างแนวทางใหม่ในการติดต่อสื่อสารระหว่างผู้ป่วยกับแพทย์ ทำให้การดูแลสุขภาพเข้าถึงได้ง่ายขึ้น ลดขั้นตอนในการรักษาที่ซับซ้อนให้รวดเร็วขึ้น โดยเฉพาะการหาแนวทางรองรับผู้ป่วยจำนวนมากในสถานการณ์คับขัน เบื้องต้น Agent Hospital มีห้องให้คำปรึกษาและห้องตรวจต่างๆ และประกอบไปด้วยแพทย์ สิบสี่ ราย และพยาบาลอีก สี่ รายประจำอยู่ ทำหน้าที่ตามแพทย์และพยาบาลในการตรวจรักษาผู้ป่วยตามจริง ตามรายงานระบุว่าแพทย์ เอ ไอ ที่อยู่ในโรงพยาบาลแห่งนี้ จะได้รับการทดสอบตามใบอนุญาตแพทย์ เมด คิว เอ ของสหรัฐอเมริกาผ่านบททดสอบจำลองกระบวนการดูแลผู้ป่วย ทั้งหมดตั้งแต่การวินิจฉัยไปจนถึงการติดตามผล ซึ่งทีมแพทย์ เอ ไอ ทำคะแนนได้แม่นยำถึง เก้าสิบสามจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังระบุว่าระบบ เอ ไอ ทั้งหมดถูกขับเคลื่อนด้วยโมเดลภาษาขนาดใหญ่ แอล แอล เอ็ม ซึ่งสามารถโต้ตอบกันโดยอัตโนมัตินั้น ทำให้ทีมแพทย์ เอ ไอ สามารถรักษาผู้ป่วยได้ หนึ่งหมื่น คนในเวลาเพียงไม่กี่วัน ซึ่งเป็นงานที่แพทย์มนุษย์อาจต้องใช้เวลาอย่างน้อยถึง สอง ปี ตามรายงานโรงพยาบาลแห่งนี้จะเปิดดำเนินการภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ หรือยองหัวหน้าโครงการ Agent Hospital เปิดเผยว่า โรงพยาบาลแห่งนี้แสดงให้เห็นศักยภาพของ เอ ไอ ด้านการแพทย์ในโลกแห่งความเป็นจริง แนวคิดในการพัฒนาของเราครั้งนี้จะมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อทั้งวงการแพทย์และประชาชนทั่วไป โดยพื้นที่แห่งนี้จะใช้เป็นพื้นที่จำลองสำหรับฝึกอบรมเจ้าหน้าที่และนักศึกษาแพทย์ สามารถจำลองและคาดการณ์สถานการณ์ต่างๆ เช่น การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อ อย่างไรก็ตามแม้ เอ ไอ จะสามารถเสริมประสิทธิภาพในการดูแลสุขภาพได้จริง แต่ยังคงมีความท้าทายที่สำคัญ เช่น การปฏิบัติตามกฎระเบียบทางการแพทย์ของประเทศอย่างเคร่งครัด รวมถึงการสร้างความมั่นใจเรื่องการทำงานร่วมกันระหว่างคนกับ เอ ไอ และข้อคำนึงที่สำคัญว่า เอ ไอ ยังไม่สามารถแทนที่การดูแลเฉพาะบุคคล หรือมีความเห็นอกเห็นใจเท่าแพทย์และพยาบาลที่เป็นมนุษย์